ขอเชิญหมายเลข9น้องโซ เกมเมอร์13นะครับ เชิญครับ
เอ้ตบมือตบมือตบมือ
เฮ้
เอ้ อ่ะโอเค
เพลงสิครับเพลง
เดี๋ยว ขึ้นมาเสร็จละ
สาวน้อย สาวสวยเอวบางงดงามปันหงขาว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 รอยยิ้มเปล่งปลั่งประกายเธอดุจสายทานบนสวงสวรรค์หวานหวานเลยทีเดียว
ไม่ต้องเอ็กโคก็ได้นะพี่
อ๋อ หนูมีคติประจำใจอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อคติประจำใจใช่ไหมคะรุนเบสไม่เคยว่าวอันติว่าวเสมอ
นั่นแหละเยี่ยมมาก
ยอด
มีพ่อแม่สองตัว
มันเฉลยมาแล้วไงมันร้องอบไง
แม่ร้องแอบแอบถามว่าลูกกบจะร้องอ่ะจะร้องว่าอะไร
แอบแอบ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะแอบแอบเหรอ ไม่รู้อ่ะ
โตลูกกบเป็นตัวอะไร
ลูกกบก็เป็นกบ
ใช่เหรอ
อ๋อลูกอ่อนเหรอ
เออ
ไปเวลป๊อปไปเร็ว
ไปซาวเทคนิคเราเป็นไงบ้างครับ
แป๊บนึงครับกำลังตีหัวคาเคนอยู่
ตีหัว
แค่ลุงคนที่แก้ผ้า
ป๊อปไปเร็ว
ๆโกเนตี้แม่งด่าว่ามึงอื่นอู้ แป๊บนึงและเรือแม่งจะล่มอยู่ด้วยแป๊บนึง
โอเคเพลงพร้อมไหมยังครับ
เอาเลยครับผม
โอเคเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลข8เดสตินีคามิ
เดี๋ยว
นี่แหละโคตรเท่
แน่ใจนะนี่ประกวดนางสาวไทยอ่ะ
น้องดาวเชิญแนะนำตัวกับคณะกรรมการด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดาวค่ะ อายุ 21
แล้วดูซาวอ่ะ
อีสิยิ่งหลีดด้วย
มี บอกนะฝ่ายเทคนิคไม่ได้ทำนะ ฝ่ายเทคนิคซ่อมชุดอยู่
อันนี้ไม่เกี่ยวกับการประกวดแต่อย่างใดนะ
พี่มีคำถาม
คำถามอะไรพี่
เองเคยสนใจคนอื่นบ้างไหมเนี่ย
สนใจอะไรพี่
เองรู้ไหมเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ย
แล้วพี่จะมาล้อมทำไม โอ้โห
เดี๋ยวไต่จัดการเลย
นี่ก็เต้นอยู่เนี่ย
เฮ้ยใส่ชุดอุบาทแล้ว
<laughs>
นะครับ เหมยฟานะครับสาวงามพราวเสน่ห์ผู้มีรอยยิ้มอันสดใสความงดงามของเธอสะกดทุกสิ่งให้หยุดนิ่ง แม้มวลหมู่
มุมล่างนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
ดอกไม้ประจำความงามของเธอก็คือดอกลิลลี่นะครับแอดมินของเธอนามว่า น้องข้าวนะครับ โอ้โห ตบมือครับตบมือ ตับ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 
เพิ่งลบเองเพิ่ง เปลี่ยนเดี๋ยวกันนึงซาวไม่ทัน
ให้แนะนำตัวเองกับคณะกรรมการนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวนะคะ
เอาเยอะสิคะเอาจุดเด่นจุดขายอะเอาจุดขายของหนูออกมานะคะ
อ๋อ ชื่อข้าวค่ะ เล่นอีวีเหมือนฟางค่ะ คือพกข้าวไปที่ไหนก็แห้งทุกที่นะคะ
ใน
นี่แหละ
จะใช้แฟนคลับของหนูยังไงให้เกิดประโยชน์กับกิลเราที่สุดครับ
ใช้ยังไงดีอ่ะปกติหนูก็
สตาร์ทแดก
ปกติหนูก็ใช้เขาไปฟาร์มแล้วหนูก็ยืนดูดอะไรอย่างนี้
ที่มันเกิดประโยชน์กับเธออย่างเดียวไม่ใช่เหรอ